สบายดีพี่น้อง ช่วงนี้ก็อยู่เฮือนอยู่ซาน หลายมื้อลงคลิปเทื่อหนึ่ง บ่มีคลิปเนาะ หลังจากเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานแล้วก็บ่ได้ไปนาหลายมื้อ กี้เฮ็ดหยังลูก หมากหุ่ง หุ่งสุกเละลงมาให้ไก่กิน กล้วยก็สุก โห ฮังนกหรือฮังหนูวะ ฮังนกเลย มีฮอดขี้มันติดหมากกล้วย นี่เนาะ ฮัง ล่มคุ้มมาแน่นาง มีแต่หมากกล้วย ช่วงนี้จนเบื่อหมากกล้วย บัดยามบุญห่อข้าวหรือว่ายามอันนั้นนะ อึดแต่บัดยามใส่ เออ แม่แตนนาง นาง มา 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 ฮังแตนสองฮัง ฮังแตนสองฮัง พออันตีมันหนีแล้วเนาะ สองฮังเฮ็ดใส่ใบมะกล้วย แต่เด็กน้อยมาจับดึงใบมะกล้วยมันสิตอด สองฮังพุ้นน่ะกกกล้วย ล่มคุ้มมาเด้อค่ะ ยามเป็นเวียกเป็นงานเลย บ่มีมะกล้วยสุก ยามบ่สิได้กินบ่หวาดบ่ไหว บ่แม่นกิน บ่ได้กินเพราะพิลึก แต่ว่ามันมีแล้วมันบ่อยากเด้ แบ่งผู้นั้นแหน่ผู้นี้แหน่ เหลือละวีละหยังก็ยังบ่อยากเลยนะ เฮ็ดหยังนางอะน่ะ สิตากแดดก่อนนาง กี้ก็อยู่เฮือนหลายมื้อเลยเบื่อเลย ตั้งแต่ดำนาแล้วเพิ่นก็บ่ได้ไปนาเลย มาเก็บก้อนปูนก้อนหยังมาเล่น หมากหุ่งสุกกกสูงๆ เลยแหละ พ่อเพิ่นเอาลงสองหน่วยสามหน่วย นี่ก็ได้ไกล มันสูง มันสุก ชุมข่อยก็มันบ่มีไม้ แอมิวกี้ แอมิวกี้ ได้บ่อนมันตกพี่น้อง ไก่มันยังบ่มาเห็นเลยนี่ มันสุกจนเละคาต้นเนาะ แอมิวกี้ ป้า สายอันนี้ก็ขาดเลย สายลวดไฟทองแดงมัดจ่องกับอันคอมแอร์นี่ ขาดเลย กับส่วนว่าสิตอกเหล็กกับอันนั้น มันคือขาด เบิ่งในเฮือน แตกร้าว ระหว่างรอยต่อเฮือนหลังเก่ากับเฮือนครัวต่อเติมออกมาใหม่ ฮอยต่อจากอันนี้เด้พี่น้องนี่นะ แตกคักแตกแน่ บัดนี้ก็คือสิหลายๆมื้อไปนาเทื่อหนึ่งแล้วข้อยก็บ่ได้ไปหลายมื้อแล้วเนาะ ตั้งแต่มื้อดำนามื้อสุดท้ายมื้อนั้นก็บ่ได้ไปเลย กกหมากหุ่งมันสูง มันบ่มีไม้แม่น อีกอย่างถ้าหมากดิบ เอ้ย ถ้าหมากสุกมันนะคะ แม่นลงมามันก็ตกเปดเพิ่นเนาะ เทิงเฮือนสองหน่วยบักใหญ่หวาน มหาหวาน มิวกี้ก็บ่กิน แต่กกน่ะก็เหิมเลยได้สองหน่วยสามหน่วย นี่ ได้ อย่าไปจก อย่าไปไง่บ่อนหกๆ เด้อ ย่านงูเด้อ ขี้ลิ้นอยู่ลูก กี้เก็บของหลิ้น เป็นของหลิ้นเพิ่นว่าเศษปูนเศษหยังมันแตกมันหยัง เอ้า รอดเสยตินี่ โอ้ กกบักพริก รอดเสยเบิ่งหมากพี่น้อง บ่ได้เบิ่งแต่เฮิงมา บ่ได้เป็นหมากดกเสยสิ ยามแล้งว่าหั่นเหลือแต่ต้น คิดว่ามันตายเลย กกพริกขี้หนูต้นนี้แต่เฮิงเลย รอดเสย พอได้เก็บกินกัดหั่นกับนี่อยู่ได้พี่น้อง เออ ข้อยบ่ได้เบิ่งแต่เฮิงเลย คิดว่ามันตายไปแล้ว บ่ได้สนใจ บ่ยังอยู่ ฝนหญ้าตกแล้วบ่ คือมีลมวีวี วานมื้อซืนนี่ฝนตกคู่มื้อคู่มื้อ หลังจากฝนตกแต่เฮิงมา มื้อนี้ลมวีวี คือบ่มีโซนฝนนั่นแหละ ไปเด้อนาง ไปเด้อ ไปเด้อ เมื่อกี้ก็คุ้มอยากไปหลิ้นแต่สไลเดอร์ อยากไปหลิ้นแต่เด้งดึง ไปหลิ้นแต่ขึ้นรถไฟ จักมื้อว่าซุมแม่ไปใช้ว่าพาเด็กน้อยไปหลิ้นริมโขงสะหวันนะเขต มันจะมีของหลิ้นเด็กน้อยต่างๆ นานาหลายอย่างเนาะ ก็สิพาเพิ่นไปหลิ้นอยู่จักมื้อ แก้เบื่อ อยู่เฮือนหลายมื้อแล้วเพิ่นก็เบื่อ นานๆ พาไปหั้นไปนี่เทื่อ เบิ่งหน้านี่ หน้านี่ตำใบขี้เหล็กใส่ ตำใบขี้เหล็กใหญ่ใส่ บ่แม่นใบขี้เหล็กที่เฮาแกงกินเด้ มันก็เลยเป็นดำๆ พี่น้อง ว่าน้ำผักขี้เหล็กมันดำๆ เนาะนี่ ฮะ โอ้ย บ่ได้ให้เบิ่ง ใบกะเพรา ได้ต้นเดียวนี่บ่ ใบกะเพราในมันคูนี่ มันมีกกใหญ่มันปีที่แล้ว แล้วก็ในมันคู โอ้ นี่เด้สองต้น นี่ต้นตัวนี้พี่น้อง เบิ่งลกหญ้าให้มัน ลกหญ้าออกก่อน หนึ่ง สอง สาม สี่ต้นนี่ แม่เบิ่งใบกะเพรานี่ บ่ได้เด็ดยอดมันออกให้มันแตกเป็นอุ่ม ส่วนอันนี้ก็จะเป็นต้นดอกดาวเรืองผสมกกหญ้าพร้อม นี่พี่น้องต้นดอกดาวเรือง แล้วฝนตกมาใส่ในมันคุแล้วมันก็เกิด บ่ได้เอาเสียมมาหาขัวหญ้าออกเนาะ จ่งไว้แต่กกดอกไม้ ดอกไม้กำลังเริ่มดอก มิวกี้ไปเด็ดแล้วบ่มิวกี้ เออ นี่ดอกไม้ เมื่อกี้เด็ดเอาหม่องนี่บ่ มื้อเช้านี่เห็นดอกแดงพะแว พอแล้วลูก มันเบิดแล้ว ปะเข้าฮ่มปะ มันแดดปะ เออ ปะ ปะ ไป ตัดหญ้าออกแล้วก็สิโล่งๆ จักหน่อย ปั่นแม่รถถีบ ก็เห็นปั่นรถถีบแต่เฮิงละ รถถีบเพิ่นสองคน ป้า อีหยังถืกรถถีบ ฮะ ขี้นกบ่ ขี้ลงมาใส่รถถีบ หรือกระดาษ กระดาษเปื่อยเนาะ ฝนตกใส่กระดาษเปื่อย ป้าไปยื้อเอาผักเหล็กมาไว้ตำใส่หน้าอีกปะ นี่เด้ ดอกไม้สีเหลืองกำลังเกิด ดอกอันนี้มันมีหลายสี ดอกบานชื่น หัวสิไคก็กระจ่องกระแจงเขา กอเก่ามันสิเป็นแนวนี้แหละพี่น้อง หัวสิไค
โอ้ หลาย
อย่าไปดึงมันเด้อ มันสิหัก นี่หมากหุ่งดกอีหลีแน่ มึงดูหมากหุ่งดก หมากหุ่งดกอีหลีค่ะ เฮ้ย ไม่ดึงเอาผักเหล็กก่อนนี่ ผักอันนี้กกอันนี้เดี๋ยวพี่น้องเอาไปใส่ตำใส่แก้มให้มิวกี้ เออ เหยียบน้ำ เขาใช้สีจ่องเอา จ่องหลีเอาอันก้านมัน ก้านของใบมัน ก้านแบบนี้ ติดใบแบบนี้ มันมีแต่จุดนี่แหละนี่ บ่อนอื่นก็จะพันถิ่มเบิด อันนี้ใครเนี่ยก็จะบ่ได้พันตัวนี้ บักเบอร์เกอร์ไปใส่นะ เบอร์เกอร์ ฮอดบ่หันมาแล บักเซเว่นมาอาบน้ำ เปียกเบิดเลยโตน่ะ
เอ้า เปียก
บักด้า
อาบน้ำไหม
สายโหด มันแต่โหดโหด ใหญ่กว่าบักด้าเลยเด้ บักเซเว่น ใหญ่กว่าบักด้าเลยพี่น้อง คำใหญ่ครบเทือนปีหนึ่งนี่ แฮงใหญ่แล้วหมาสองตัวนี่ มักสกปรกแท้ๆ ได้ หมาบ้านเฮาธรรมดายังว่ามันบ่มักขี้ตอกขี้ตมเปื้อนๆ มันก็สิบ่อยากลงไปเหยียบเปื้อนๆ เปียกๆ อันนี้โอ้โหย ลิ้นสกปรก มักสกปรกคือหยัง กินข้าวกันหลาย เลี้ยงเพิ่นก็เทียบไปเอาวัคซีนเท่าใดลบนะ กินก็เก่งเฮ้ย เฮ้ย อุกนำหน้ามิวกี้ กับมิวกี้หน้าเศร้าคือสิสบายใจนี่ ได้พี่น้องใบผักขี้เหล็กเก็บมาแล้ว แล้วเราก็ปิดเอาแต่ใบมัน แล้วก็ไปตำๆ ปิดเอาแต่ โอ้ย ไปเฮ็ดหยัง ไผสิไปเอา มิวกี้ว่าอยากไปนา อยากไปนานำพ่อใหญ่ เฮาล้างปิดอัตใบมันล้างน้ำสะอาด แล้วก็ไปตำ หยิบเกลือใส่น้ำน้อยหนึ่งเนาะ
บ่ไปก็ชวนไป
เพิ่นอยากไปนานำพ่อใหญ่
ไปสิ
พญาเพิ่นอยู่เฮือนหลายมื้อแล้วเพิ่นบ่ได้ไป
ไปเหาะไปนาสิ อยู่หยังสิ ไปจะดึงแก่ไปรถไป พาเขาไปนาสิ
ไปพาเพิ่นฮ้อนแล้วก็นอนบ่ไปหลับเป็นพัน มีแต่ตื่นไห้ แม่ใหญ่เป็นคนนอนบ่หลับก็เลยบ่ได้ให้เพิ่นนอนนาเด้ โอ้ อยากไปนา เห็นพ่อใหญ่เตรียมของใส่รถแล้วก็อยากไปนำ มาไปไหน ไปเล่นตากฝน ฝนตกหน่อยๆ เอ้า เอ้า ฝนนี่แหละยังสิตกอยู่ดอกเบิ่งค่ะ ตะล่างเฮือนเปียก น้ำไหลเข้าตะล่างแล้วฝนตกแฮง อันนั้นแหละลูก เข้ามาในเฮือนครัว หกๆ นะพี่น้อง บ่อนนั่งกินข้าว ซุมข่อยก็ตะลึงตอนข่อยอยู่ไฟมิวกี้แหละ ตอนคลอดมิวกี้แหละ ใส่อยู่ไฟแหละ พอได้นั่งกินอยู่ มันหอม แต่ว่าพอได้นั่งกินชั่วคราว ก็สิหกๆ นะพี่น้องเอ้ย ถ่านมันก็อยู่นอก ก็ฝนตกใส่เปียกแล้วมาไว้อยู่ใน นี่ โอ้ หกดอก ยังเป็นยังดอก เฮือนครัว รถก็เอามาจอดไว้ทางในเวลากลางคืน หมานี่มักมักเข้ามานอนหลิ้นในเฮือนเพิ่น สามโตสี่โต โดยเฉพาะอันหมาพันธุ์สองโตนั่นนะ บ่อนนั่งกินข้าวอะ โอ้ เบิ่งวิธีเปิดประตูของเพิ่น แขวนประตูไปนำผู้ <laughs> มิวกี้ ห้องหกหก มีแต่ยังจะยา มิวกี้ยายสาวก็มีแต่ของเล่นเพิ่นนั่นแหละพี่น้อง ประตูมันเสียงดัง คล้ายๆ มันเตื่อยลง เวลาผู้ใหญ่เปิดยังว่าเฮายกขึ้นนำ แต่เด็กน้อยเปิดมันลากไปเลย มันเสียงดังอีหลี จะแม่นว่าเห็นแม่อุตส่าห์เสื่อง แล้วก็เอาถุงนั่นถุงนี่ตันไว้ อะเด้ เด้ เด้ เห็นบักต้องแม่ตก เก็บให้แม่แม่ ตู้เย็นหกนะ ปาดตาหากินอะหลีหรอ คือขนมปังกับอันน้ำผลไม้นี่ข้อยซื้อมาแต่มื้อวานนี่ บ่อยากให้เพิ่นกินหลาย เสื่องไว้ให้เพิ่นกินมื้อละหน่อย ใส่ตู้เย็นแล้วก็เอาถุงนั่นถุงนี่ เอาถุงของอย่างอื่นตันไว้ ปืดหา พ้อจนได้ มา มา แม่ เอาใส่ให้มา แบบนี้แหละจังบ่กินข้าวพี่น้องเอ้ย สาปิ้งปลานิลให้เช้านี่ก็บ่กินซ้ำ หันยังบ่ได้กินได้ขนมมื้อนี้ ข่อยอิหยังก็ตามสิให้เพิ่นกินบ่ได้หลายดอก มื้อกินมื้อละเล็กละน้อยก็พอ พวกของพวกนี้นะ
ขนม
เห็นหลายแล้วกินหลาย คือเพิ่นกินไปชิ้นหนึ่งแล้วก็ค่อยๆเอาไปเสื่องไว้ เอาไปเสื่องไว้บ่อนเพิ่นบ่เห็น มื้อใหม่อยากให้เพิ่นกินอีกประมาณนี้นะ โอเคพี่น้องเอ้ย กินเป็นคือแบ้นี่ลูกก็ได้ นี่เห็ดคว่ำอีกนี่เต็มเบิดนี่ นี่ พบพ้อคลิปหน้าพี่น้อง ประมาณนี้แหละ แต่ละมื้อเว้นกับลูกสาวก็ได้ ขอบคุณเบิดสุขุคน มันสิล่มอีกแล้วฮะ มันสิล่มอีกแล้วฮะ
แม่
ไปละ คลิปนี้ก็ได้สบายดีเด้อพี่น้อง ช่วงนี้ก็คือสิหลายมื้อไปหน้าเทื่อหนึ่งก็ค่อยว่าเอาแหละ ฝนก็ตกอีกแหละ ตกมันแฮงดอก ปอกแป๊กแป๊กแล้วก็หายแล้วก็ตกอีก ไปแล้ว สบายดีพี่น้อง